เอาละครับ คุณผู้ชมก็ขอต้อนรับเข้าสู่ CoinBot แพลตฟอร์มการลงทุนสำหรับใครที่อยากจะลงทุนในสกุลเงินดิจิตอลแบบซิ่งซิ่งแว้นแว้นก็ต้องแพลตฟอร์มนี้เลย จะบอกว่าซิ่ง มันก็ไม่เชิงนะถ้าซิ่งมันก็ต้องลงทุนเยอะไปนิดนึง นะ ไม่นิดหรอกเยอะเลย <laughs> ตัวแพลตฟอร์มตัวนี้เนี่ยวิธีการทำเงินของเขาครับก็คือการนำ AI นะครับมาทำการเก็งกำไรให้กับเงินลงทุนของเราครับ หรือเรียกว่าเป็นการนำเงินนะครับอีกฝั่งหนึ่งมาทำการจ่ายให้กับเรานั่นเองครับ มันก็คือ <laughs> เฮ้ยมันคือการเทรดจริงๆนะหรือเปล่าไม่รู้อันนี้ไม่แน่ใจนะครับ เราก็ต้องรอดูติดตามในกลุ่มอีกทีนึง แต่ว่าการลงทุนพวกนี้นะครับมันมีความเสี่ยงอยู่แล้ว แล้วก็อันนี้เนี่ยมันเพิ่งมาเปิดใหม่ เรียกว่าต้นน้ำ จากที่แอดดูในกลุ่มก็มีประมาณ 200 คนนะ แล้วก็เพิ่งมีการโปรโมทนะครับในต่างประเทศไปประมาณ อาทิตย์นี้แหละครับ อาทิตย์ที่ 2 ของเดือนนะ ก็น่าจะประมาณ 4-5 วันนะ ก็ยังใหม่ๆอยู่ เรียกว่าต้นน้ำนั่นแหละ มันจะมีแผนกการลงทุนนะครับ แผนการลงทุนนะทั้งหมด 5 แผนด้วยกัน แต่ละแผนเนี่ยก็มีความเสี่ยงที่แตกต่างกันไปครับ อย่างแผนแรกเนี่ยก็คือจะเริ่มต้นเป็น standard จะเริ่มที่ 30 เหรียญครับ แล้วก็สูงสุดที่ 100 เหรียญ จะได้วันละ 1.5% เป็นเวลา 1 วัน เราก็สามารถถอนได้เลย สมมติฝากปั๊บเราก็ถอนได้เลย ใครจะฝาก 1 วันเพื่อลดความเสี่ยงก็ได้นะ แต่ถ้าเกิดใครรู้สึกว่าขี้เกียจกดอ่ะ เริ่มต้นสัก 500 เหรียญ หรือ เริ่มต้นสัก 200 เหรียญ 150 เหรียญเงี้ย ก็ฝากได้เลยครับ 30 วัน แล้วก็ถอนทุกวันนะ แต่ว่าถอนทุกวันไม่ได้ มันมีเงื่อนไขตรงที่ว่าถ้าจะถอนเนี่ย ก็คือเราจะต้อง สะสมให้ครบ 30 เหรียญก่อนนะ ถึงจะถอนได้ อันนี้ก็เหมือนกันครับ เราจะต้องคำนวณในส่วนนี้ดีๆนะว่า ถ้าเราฝากปั๊บเราถอน เราต้องถอนทุนด้วยนะครับ แต่ถ้าเกิดเราไม่ถอนทุน เราจะฝากวนไปเรื่อยๆก่อนก็ได้ครับ 1 วันวน1วัน แบบบางคนบอกเอาแบบนี้ก่อน ลดความเสี่ยง ก็ได้นะ แต่ถ้าเกิดว่าใครแบบรู้สึกว่าเอา 3% ดีกว่าได้สูงขึ้นความเสี่ยงสูงขึ้น เอา 60 วันความเสี่ยงก็สูงขึ้นไปอีก อันนี้ 120 วันก็สูงขึ้นไปอีก แล้วก็ 180 วันครับ ซึ่งผลตอบแทนก็แตกต่างกันขึ้นอยู่กับความเสี่ยงที่เรารับได้ครับ ส่วนต่อมาครับ มันก็จะเป็นส่วนของการถอนเนี่ยจะใช้เวลาทั้งหมดไม่เกิน 20 นาทีครับ ภายใน 20 นาทีนี้เนี่ยก็คือสามารถถอนได้แล้วก็จะได้รับครับ ในส่วนของค่าธรรมเนียมเนี่ยก็ต่ำนะ แต่ว่าไม่ใช่ว่าไม่มีนะ มันมีแต่ว่าต่ำ แล้วก็มี support นะ ถ้าเกิดว่ามีปัญหาในการถอนหรือการฝากเนี่ยก็สามารถติดต่อ support ได้เลย โอเค เราก็มาเริ่มลงทะเบียนกันก่อนนะครับ เพื่อที่จะมาลงทุนนะ แล้วก็ทำการฝากเงินเข้ามา พอเราลงทะเบียนเนี่ย เราจะได้รับนะครับในส่วนของตัว เงินพิเศษนะครับ ในการเปิดก็คือเป็นโบนัสพิเศษ ทั้งหมด 5 เหรียญด้วยกัน ก็คือเป็นเงินฝากนะครับ สมมติเราฝากเข้ามาเท่านี้ใช่ไหม เราจะฝากเท่านี้ใช่ไหมแต่ว่าเราเปิดปุ๊บเราก็ได้รับเลยนะ แล้วก็ฝากเท่าไหร่ก็ได้แล้วแต่นะ อันนี้แอดฝากมา 605 เหรียญนะ มันก็คือเงินของที่แอดจะได้ แต่ว่าแอดต้องทำการลงทุนนะ ก็ต้องไปเก็บจากตัวผลกำไรแทน โอเค เราก็จะมาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับ ก่อนอื่นเลยเนี่ยก็ให้ทำการฝากเงินก่อนเนาะ เราสามารถทำการฝากเงินได้โดยผ่าน trc20 นะ หรือว่าจะเป็น erc20 ก็ได้เหมือนกัน โอเคครับ หลังจากนั้นเนี่ยเราฝากเงินเข้ามาแล้วใช่ไหมครับ ก็ให้เรามาที่การลงทุน แล้วเราก็มาเลือกครับ อย่างแอดเนี่ยแอดลงอันนี้ แล้วก็เลือก แล้วก็ ใส่ไปเลย all in เอากด เดี๋ยวเดี๋ยวใส่ 600 แล้วกัน เหลือเศษ 5 เหรียญโบนัสเอาไว้ถอน โอเค มันจะ all in ทั้งหมดเลยก็ไม่ใช่ ประมาณนี้ละกัน เราสามารถแบ่งแผนนะครับ อย่างเช่น เรา คืนทุนตัวนี้แล้วเราจะโยนมาตรงนี้ก็ได้ ถ้าเกิดว่ามันไปได้เรื่อยๆนะแล้วเราเอาคืนทุนก่อน ถ้าเราคืนทุนได้แล้ว ถ้าแผนกของโกเนี่ยจะอยู่ที่ 1,001 เหรียญ คืนทุนใน 20 วันนะครับ ตัวนี้ แต่ว่าความเสี่ยงสูงนะ1,000 เหรียญเลยอะ โอเค อันนี้เราลงทุนแล้วนะครับ เราก็มาดู อันนี้เนี่ยเราสามารถทำการเพิ่มนะครับในส่วนนี้ได้ แต่ว่าขั้นต่ำก็อยู่ที่ 30 นะครับ ถึง 1,000 มันมีขั้นต่ำอยู่นะ แล้วเราก็ต้องรอ 24 ชั่วโมงครับ เพื่อทำการถอน นะ เดี๋ยวแอดจะมาทำการอัปเดตคลิปนะครับ ถอนให้ดูอีกทีนึง อันนี้เราก็สามารถมา transfer นะครับ โอนได้ ส่วนนี้เนี่ยก็จะเป็นธุรกรรมนะครับ เราก็ดูเลยนี่ เห็นไหมครับ ทีนี้นะครับก็มาเช็คกันว่าเราลงทะเบียนเสร็จแล้วในส่วนของ Silver เนี่ยเรามาดูแผนกการลงทุนที่เราลงไปแล้วนะ เราก็มาดูตรงนี้เลย My Investment โอเค เห็นไหมครับ เราก็จะเห็นแล้วว่าตอนนี้เนี่ยเราฝากไปเท่าไหร่ แล้วก็ระยะเวลาที่มันนับอยู่เนี่ย เราก็รอคอยนะครับ เพื่อให้มันจ่ายออกมา ซึ่งตรงเงินตรงนี้ครับ จะถูกล็อกเอาไว้อยู่ที่ 24 ชั่วโมง แล้วก็ถ้าถอนเนี่ยกำไรเข้ามาปุ๊บ เราก็สามารถกดตรงนี้ได้เลยนะ ถอน เห็นไหมครับ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยกำไรยังไม่ได้ถูกเข้ามานะครับ มันจะถูกสะสมของมันเองนะ ในส่วนของตรงนี้เราก็จะได้รับแล้วก็สามารถกดถอนกำไร รวมกับเงินที่เรามีอยู่ได้นะครับ ตัว 5 เหรียญ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ใครที่สนใจนะครับ เดี๋ยวจะแปะลิงก์เอาไว้ด้านล่าง แล้วก็ลองศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมก่อนลงทุนกันด้วยนะครับ ในส่วนของกลุ่ม Telegram เนี่ยก็เข้าไปติดตามกันได้เลย คือแอดมองว่า 1 วันเนี่ยก็น่าลองอยู่เนาะ เราอาจจะ test สัก100เหรียญหรือว่า 30 เหรียญอันนี้แล้วแต่หรือบางคนบอกว่าสัก 200 เหรียญ30 วัน ไปเลยจัดไปก็ได้นะครับแอดก็ลองลงแบบ 60 วันดู ก็เสี่ยงไปเลย นะมัน ROI อยู่แล้ว 30 วันมันก็ ROI แล้วเนาะ โอเคครับ ในคลิปนี้ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ